มีอยู่วันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ได้เพิ่งตกงาน มาเพราะบริษัทปิดตัวอย่างกระทันหัน และเด็กคนนี้นั้น ก็เพิ่งได้งาน ไปในเมื่อคืน นั่นก็คืองาน การเป็นยามในหมู่บ้าน และนี่ก็คือตัวผม นี่คือเรื่องราวของผมเองแหละ และกฎการทำงานก็มีอยู่ว่า นี่คือกฎ การทำงาน ของในหมู่บ้าน ขอให้คุณทำตามกฎ อย่างเคร่งครัด กฎ ข้อที่1 เวลาเริ่มงานคือเวลา 5 ทุ่มถึง 6 โมง กฎข้อที่2 เวลาเริ่มงานให้คุณเดินตรวจบ้าน ทุกหลัง และถ้าคุณเห็นชาวบ้านที่กำลังเดินอยู่ข้างนอกบ้านให้คุณ รีบไปเคาะระฆัง แล้วชาวบ้านก็จะเข้าไป นอนในบ้านเอง กฎข้อที่3 ถ้าคุณเห็นชาวบ้านที่เป็นซอมบี้ให้คุณรีบเข้าไปในบ้านที่อยู่ในป่าให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วรีบหยิบดาบ แล้วกำจัด มันซะ กฎข้อที่4 ถ้าคุณกำจัด ชาวบ้านที่เป็นซอมบี้เสร็จแล้วให้คุณเก็บดาบไว้ที่ตัวเพื่อป้องกันตัวจากซอมบี้ กฎข้อที่5 ถ้าคุณเห็นฝูงซอมบี้ที่แห่เดินมาทางคุณให้คุณ รีบไปหลบในบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และรอให้ถึง6 โมงเช้าและรอให้มันถูกเผา ตายไปในพริบตา กฎเรามีเพียงแค่นี้ขอให้คุณ ทำตามกฎเหล่านี้อย่างเคร่งครัด และขอให้คุณรอดจากหมู่บ้านอาถรรพ์นี้ให้ได้ เฮ้ยเวลา5 ทุ่มแล้วสินะ โอเค ต้องไปดูหน่อยซะละว่าชาวบ้าน ยังอยู่ไหม โอ้ชาวบ้านอ้าว ลุง มัวขายของอะไรล่ะ โอ้โห เดี๋ยวระฆังอยู่ไหนโอเค ป่วนจังเลยนะชาวบ้านพวกนี้ โถ โถเอ้ย โอเคตรวจบ้านโอเค โอ้โห ทำไมไม่ล็อกวะเนี่ยห้องนี้ เฮ้ยก็ต้องลำบากเรามาล็อกอีกอะเนาะ โถเอ้ย โอเค บอกว่าชาวบ้านเราคงน่าจะไปหมดแล้วนะอ้าวโอเคชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็ปล่อยเข้าไปโอ้โห ลุง นอนฝันอะไรวะเนี่ย โอเคไม่รบกวนคุณลุงเขาดีกว่า ร้านขายของโอเค ก็ปกติดีเยี่ยมเอาลุงมานี่ได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันกลางดึกนี่มันดึกแล้วนะลุง โอเค อุ้ย นี่ไม่มีคนนอนเหรอเนี่ย โอเคงั้นบ้านที่เราจะหลบจาก ฝูงซอมบี้งั้นต้องเป็นบ้านหลังนั้นสินะ โอ้ บ้านนี้อีกแยะต้องลำบากเราอีกแยะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีท็อตอยู่งั้นขอท็อตสักอันนึงนะครับ โอเค คงน่าจะไม่มีใครว่านะเพราะในกฎก็ไม่มีอย่างนี้ โอ้โห สว่างจ้าเลย โอเค งั้นขอท็อตหน่อยนะ เอาลุงยังไม่นอนอีกเหรอ ลุงยังไม่นอนอะ เอาสงสัยน่าจะเป็นรปภ.อีกคนนึงอะนะ บ้านหน้าก็จะมีแค่นี้แหละ ซึ่งในขณะที่ผมกำลังทำงานอย่างเพลินๆอยู่นั้น ผม ก็ได้เหลือบตาไปเห็นตามกฎข้อที่3เลยมันคือซอมบี้
ซอมบี้ชาวบ้าน
ชาวบ้าน และตามกฎ ก็ได้บอกว่าให้ผมเข้าไปหลบ ใน บ้านกลางในบ้านที่อยู่ในป่า ผมก็ได้ทำตามแผนนั้น โอ้โหซอมบี้อย่าเพิ่งตามมาสิขอไปเอาดาบก่อน แป๊บหนึ่ง อันนี้ไงโอ้โหลุงผมขอโทษนะดีนะที่ลุงเขาไม่ได้ล็อกประตู โอ้ดีนะที่ซอมบี้โอ้นี่ไงเดี๋ยวแล้ว ไอ้ซอมบี้ มาดิวะไอ้ซอมบี้ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ โอ๊ย โอ๊ยอะไรวะ อุ้ยดีนะที่มันแค่ตี ดีที่ไม่ได้กัดโถ่เอ้ยเก็บโดนกัดแล้วปะล่ะ โอเคตามที่กฎบอกไว้ เราแค่ต้องเก็บดาบไปที่ตัวสินะเอ้า iron golem มาจากไหนเนี่ยโอเค iron golem คงน่าจะยังอยู่แต่เพียงแค่ว่า ในหมู่บ้านนี้อาจจะแค่โอ้ย อาจจะอยากให้เรา อยู่ช่วย golem อะนะ เพราะ golem มันมีแค่ตัวเดียว แล้วทำไมไม่สร้าง พังสองตัวล่ะโถ่เอ้ย แต่ iron golem สองตัวคงน่าจะ มาคงน่าจะจัดการกับฝูงซอมบี้สองหลายตัวไม่ได้โถเอ้ย ถ้าเกิดเราเป็นโกเลมนะ โถ ในขณะที่ผมกำลังบ่นคนเดียวอยู่นั้น ผมก็ได้เหลือบไปเห็นฝูงซอมบี้ที่กำลังเดินมาทางผม ผมตกใจมาก โอ้โห ซวยแล้ว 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 รีบเข้าไปแอบ เฮ้ย โอ้โห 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 อะไรกันครับเนี่ย สเกลลิตันก็มาด้วย เอ้ย โอเค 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 ไหนๆก็ถึงกฎที่ 5 ละ ต้องรอถึงตอนเช้าสินะ โอเค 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 ตอนที่ผมตั้งสติได้ ผมก็ได้หยิบนาฬิกาขึ้นมาดู และตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5:30 แล้ว ผมดีใจมากที่รอดพ้นมาจากกฎบ้าๆบอๆนี้ได้แล้ว เฮ้ย ในที่สุดก็ได้รอดพ้นจากกฎบ้ากฎบอนี่สักที โหเอ้ย โอเค พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แต่ว่า โอเค ตัวแกก็ติดไปซะ โอ้โห มีสี่ตัว เอ้ย มีห้าตัวเลยเหรอ อุ้ย โอเค เออ ในที่สุดก็รอดพ้นมาได้แล้วโว้ย โอเค คุณลุง ผมกลับบ้านแล้วนะ เอาเดินหนีอีก ได้ ได้ ขอบคุณมากนะ ครับ คุณลุง พรุ่งนี้มาช่วยอีกนะครับ ครับ ครับ เฮ้ย โอ้ย ไม่น่าตอบตกลงไปเลย แต่ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องมาช่วยอะเนาะ เอาละนะครับผม คลิปนี้นะครับ ขอบอกว่าก็ไม่ค่อยหลอนสักเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ากฎที่ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเนี่ย มันทำง่ายมากอะทุกคน เออ แต่คลิปหน้าผมอาจจะทำยากกว่านี้นะทุกคน โอเค ถ้าชอบคลิปหลอนๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่ผมจะทำคลิปแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคนที่อยากดูกฎหลอนอีกนะครับ ทุกคนนะครับก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่กดแชร์สิ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปละ กดติดตามไม่ถึง 100,000 เพราะผมจะเปิดหน้า